สวัสดีครับอยู่กับช่องพากินพาทำ Channel นะครับวันนี้เราจะมากิน พะโล้นะครับดูครับ ขาดไม่ได้ครับ น้ำจิ้มแจ่วครับชิมน้ำจิ้มแจ่วกันก่อนนะ ดูครับ มาครับทุกคนมากินด้วยกันครับ หาข้าวมากินด้วยกันครับ ดูครับ อาหารบ้านๆครับ ดูไข่พะโล้ครับทุกคน โอ้ ฟองอย่างนี้เลยนะครับ ไปครับคำแรกครับ แซ่บมากครับ ก็จะมีเสียงไก่ขันครับ บรรยากาศบ้านๆครับ มันก็จะร้อนๆหน่อยครับ ฝนเพิ่งตกเสร็จนะครับทุกคนร้อนมากครับ กดน้ำหมดครับ ดูน่องไก่ครับทุกคน ใส่น้ำจิ้มไปด้วยนะครับ น้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่วสุดเด็ดครับ ไม่ได้ทำให้ดูนะครับวันนี้ ดูครับ คลิปนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรมากครับ มานั่งกินข้าวกับคุณดูครับ น้ำจิ้มแจ่วราดเข้าไปครับ ข้นๆอย่างนี้เลย ดูครับ คนว่าคำเดียวหมดไหมครับดูครับ อือหือ กับบรรยากาศหน้าบ้านนะครับทุกคน ร้อนๆอย่างนี้เลยครับ กินแกงพะโล้ครับทุกคน ราดเข้าไป มากินน้ำนะครับ ก็จะมีเสียงรถแบบนี้นะครับผมถ่ายหน้าบ้านครับทุกคน ไป แซ่บมากครับ ดูครับทุกคน ไข่แดงครับ โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มากินข้าวกับคนดูครับ กับบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ ทุกคน ดูครับบรรยากาศแดดร้อนๆอย่างนี้เลยครับ ก็ตักมากินไม่หมดครับทุกคน ดูดิ เหลือตั้งเยอะครับ ตักข้าวมาโคตรเยอะเลยครับ สรุปแล้วกินไม่หมดครับทุกคน ถ้าถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ